บายดีทุกท่านเนาะคลิปวิดีโอนี้เรามาส่งเสร็จกักน <laughs> จะเก็บบรรยากาศการสัญจรให้ทุกท่านได้เบิงเนาะในตอนไปไหว้แบบนี้จะเป็นยังไงอุ่นยนต์จะขึ้นกันพุ่นไปพุ่นเลยเจ๊ยไปพุ่นหรือเห็นปะเดีย๋ยวเก็บบรรยากาศาการสัญจรอ,อยู่ที่นครหลวงจันทนายามอ่า บใบแบบนี้เนาะให้ประธาท่านได้เห็นได้ชมเราออกจากสนามบินสกลนัตไตไปจะน้าก็เข้าสู่ถนนอาเซียนเตสสองเนาะและ้วทบนินนี้จะเข้าถนนสุพรรณวุศ์ก่อนเนาะก็ก็จะผ่านเขตตลาดสังเจียงทุกคนเขตเศรษฐกิจของคนจีนในเวียงจันทร์ให้ประธาท่านได้เห็นเนาะเป็นบรรยากาศใน ส่งาบบ่ายกูบ่ายแล้วเด้ยตอนนี้ประมาณสองโมงอันนี้ฮัาออกจากาสานามบินสกลัดไต,ตยทุกคนอันนี้ฮับเพิ่เป็นภาพมุมกว้างเนาะเป็นส่วนจุดห้าเบิ่งการสัญจรอ,อยู่ถนนสุาพรรณวงศ์แล้วก็เข้าสู่เขตสังเจียง ในยามใบป้ายแบบนี้จะเป็นยังไงดูทางในอยู่สกุนสกเกสีเขียวๆนี่มันเพิ่งกำลังก่อสร้างเนาะเป็นสถานที่ราชการของอตำรวจเนาะเป็นตึกอาคารองการตำวรวจน,นั่นแหละเหตุผลใหม่เบื้องน้าจะเป็นเขตสนามบินสกนุลเป็นตึกอาคารแบบอันนั้นขเขาเจ้า ของสนามบินอันนี้เขากำลังติดไฟแดงตอนนี้ถ้าเปิดเป็นภาพกว้างนี่ก็เห็นดีนเนาะแต่ว่ามันสั่นนิดนึงถ้าเขาใส่นึ่งภาพปกติอย่าน้ประมาณน,นี้ถ้้มันจะเห็นกว้างเนาะเห็นเป็นมุมกว้าง เก็บเงี่ยขึ้นเป็นแล้วเป็นสีฟ้าแบบนะี้เก็บมันยาวไปเก็บบรรยากาศสดๆไปให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมเก็บเรื่อยๆอัปเดตเนะดรื่อยๆเนาะขีดป้ายโฆษณาในไลน์โฆษณาบิ๊กอยู่เบื้องนั่นเลยเบื้องนี้เลยมีผ <c oughs> ิดใส่ถุงสาดนาะ ถุงพักาชนปฏิบัติลาวแล้วก็ศถุงสาตวลาวบางคนภูด้วยบางคนเราว่าถุงเวียดนามมันบ้แม,มน่น <c oughs> เนาะตักเรียนบางท่านบางคนยังภูซักหน,นึ่งเลยมีคนตีคนวงเดือนในการถุงสาตวแต่ว่าตัวจีเรียงถุงพักพักาชนปฏิบัติลาวเนะนาะเพื่อนันไปรงแรมตัวท่าทุกคนตอนนี้จอดไฟแดง ย้ำเลงย้ำย้ำไปย้ำซ้ำเจ็บตลอดทุกคนอัปเดตเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเนาะโอ้ผมเป็นติดแล้วก็จิบเพลงว่านี่เพาเปิดเพลงอยู่ลืมปิดเลยโอ้โดนเติบสี่นาทีแล้วออกมายังบอกไปเลย เราเป็นบรรยากาศเป็นบรนยนบรยากาศสุดๆนี่มือแรงเร,งเราว่าสีไทยคลิปสิปได้ไปหรือบอหรือจังใดรอติดตามทุกคนเนาะเดี๋ยวจิตใจปทไทยจุดใดให้ทุกท่านได้เบิงเนาะบรรยากาศตอนนี้ประมาณสองโมงปสิบห้านาทีโอ้ <c oughs> <c oughs> ไแดงเดีย๋ยวพาไปบ้องขดสันเชียงตงัวงเลยอยไม่ไปไปเปจะเป็นจังไดเนาะไปเนะบื่องเราต้องได้จอดอีกวันนึงบอกไป็นังไดเรอเบิางรว่าสดแดงแนละ้วเขาสีไทยโอ้สีไทยแดงละ จอดสามเท่าแล้วยังไม่ได้ไปรออีกรออีกสนามบ,บินนี่ป็นมีป้อมตำรวจอยู่นี่นำเลยเป็นป้อมตำรวจงามเนาะมีประตูทางเข้าสนามบ,บินสะกลวัตตานีทุกคน โอ้โหรู้สึกว่าอย่างนอนกันสนกรันมีท้นไม่ต้ดนดอกนจับปลารอตันตัวนี้จอดไฟแดงรอไฟเขียว ตื่ว oh, ่าอย่างนอนสองโมงโอ้เด็ดฮอนถุนเลยฝุนหักตกได้เป็นอย่างนั้นถ้าฝุนมาตกนี่แห้งแห้งฮ้อนเอาอย่างไงเลย เขาบอกวาจะไว่เนี่ประมาณนี้เลยนคนคือว่าปวดปุงอยู่ด้วย แสนซื้อได้บรรยากาศทุกคนอันนี้ถนนสุพรรณบุรีเขตวัดไต้ท่าเขตนีนนี้เขาใ่เป็นภาพมุมกว้างทุกคนเนาะเบิ่งหลากหลายมุมมองหลากหลายอันวิจติไป ขับรถจิมบูยานไหมอย่างขวยรถเมื่อกี้คนจีนปุ๊บออกมาหรือรถมาขย่า เบรื่องเลยสอบสอบนั่งยันซื้อเครื่องอะไรเนี่บเข้ามาหอดเกียา์นั่นละนิดคนเกียร์สังเจียงว่ะกำลังจะเข้าประตูด,ด้านข้างอ่ะนี่เข้าีปกับประตูด,ด้านข้างของเกียร์ตลาดสังเจียงบรรยากาศต้น,ตนสวน ท่อนห้อมนี่บริเวณห้อมนั้นห้อมถูกละหนามนีไปสอดได้เม,มื่อทางนั้นกันทางลางนี้จ้ะบรรยากาศสดชื่นในเขียดจำกัด สวยประมาณนี้เลยครับมามาเดี๋ยอถ่ายตนแรงๆให้ทุกท่านได้เบิง่งโอ้รถจะเก่าเครื่องมาใส่ครับอ,อเดี๋ยวกันครัมาตัวสวยนี่คือว่ารถจะหลายๆอะ่ะ สาวผู้สาวนี่โอ้เืมมันปรับกล้องไงเป็นภาพปกติถ่ายผู้สาวรั <c oughs> บเ่อรันได้เห็นเราจะมันเห็นเป็นหูมันเป็นเาวงาแบบนี้มันเบิ่งแบบนี้มันบู้สัดเกณฑ์เนาะถ้าเอาใส่เป็นตัวปกติมันจะสัดเกณฑ์น,นั้นเนี่ยมันเห็นแบบรัวๆแบบมุมกว้างๆไปไงเงาเฮ้ย เข้าสู่ถนนอาเซียนที่สองเลยนี่เขียนจดเจียงบระเจ้ากันหลับสิเปิดห้างเปิดหัวนี่ใส่ผับก๋วเตี่ยนี่คือเขาใส่เป็นงวง,งกลวงนี่นเขาคนสองอ่ะบรรยากาศสด ก็สร้างกำลังเฮ็ดหลายของท่าห้องหองแฮมลงก็ใช่ว่าน,นีนอะไแล้วนี่นนนขเขาจาคิดว่าเสานั้นเขาเจ้าบริขายเขาเจ้าแปลงุ่มอยู่นี่ใหม่หรือคนเราค่ะ อีดหลย์ร ขั้นหนึ่งดูดูดจอยท่านก็ปล่แล้วนเนาะผมมาณนี้แสดงว่าเราคิปวิดีโอนี้ขอบใจทุกท่านที่เข้าติดตามเขผมผม้าชมถึงวนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดี